ครับก็ขอสวัสดีทุกๆท่านสำหรับท่าน ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาฟังช่องของเราอีกครั้ง ก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาราศี ของชาวราศีเมถุนนั้นว่าภายในช่วงของเดือน มีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายนนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลง กันอีกหลายๆอย่าง เรียกว่าชาวราศีเมถุนนั้น เป็นราศีที่โดดเด่นจะก้าวกระโดด เข้ามาสู่ความร่ำรวยอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งได้หรือมาขัดขวางได้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภที่ดีของชาวราศีเมถุน นั้น จัดว่ามาแรงแซงทุกโค้ง จากในเมื่อ ครั้งก่อนนั้นตัวของท่านเคยตกทุกข์ได้ยากลำบากมามากมาย เคยอดอดอยากอยาก ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง หนำซ้ำยังมีผู้คนคอยเอารัดเอาเปรียบอีกต่างหาก แต่ต่อจากนี้ไปดวงของท่านชาวราศีเมถุนนั้น จะมีคนยกนิ้วโป้ให้ได้เลย เพราะว่าดวงของท่านนั้นจะเข้าสู่ขาขึ้น จะทำอะไรก็จะพบกับความสำเร็จตัวของท่านนั้นก็อาจจะ ได้เป็นเศรษฐีขึ้นมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ บางท่านนั้นจะมีเพื่อนฝูง ชักจูงหรือว่าชักโยงให้ท่านไปทำงานที่ดี ได้เป็น มีงานเป็นหลักเป็นฐาน ที่ดีและจะนำความสุขมาสู่ครอบครัวอีกต่างหาก ก็ถือว่าช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้น ไม่มีใคร มาแข่งหรือว่ามาแซงได้เลยเหตุนี้ก็เพราะว่ามีดวงดาวหลายดวงจะทำการโคจรโยกย้าย ภายในเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศี เมถุนนั้นจงตั้งใจทำความดีต่อไป จะมีดาวพระพุธ จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนและจะมีดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุม ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้จึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี สิ่งไหนที่ไม่เคยได้ สิ่งนั้นก็จะได้ สิ่งไหนที่ท่านเคยรอคอยอยู่ สิ่งนั้นก็จะมาถึงตัวท่านในช่วงนี้ สำหรับในด้านของการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบาช่วงนี้จะมีคนคอยมาช่วยเหลือ แบ่งเบาภาระอาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรือคนที่อยู่ใกล้เคียงจะมาแบ่งภาระ ให้จากหนักให้เบาลงไปบ้าง บางท่านก็จะมีโอกาสได้ทำงาน ได้ออกเดินทางไปถึงต่างประเทศก็มีแต่บางท่าน ที่ทำงานอยู่ในประเทศจะมีการ ออกเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยครั้ง ถ้าเป็นงานของทางข้าราชการ ตัวของท่านนั้นก็จะมีบริวาร ติดตามอยู่มากมายถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานบริษัท ก็จะมีเพื่อนฝูงมากมายและ จะเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกต่างหาก การเงินชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ช่วงนี้จะมีรายรับเข้ามา รายจ่ายก็จะมีบ้างแต่ก็ไม่มากนัก รายรับนั้นจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ที่ท่านเคยได้ทำไว้ รวมถึงเงินที่ท่านเคยลงทุนไว้ ก็จะมีเงินปันผล มาหาท่านภายในช่วงนี้ บางท่านที่เคยมีหนี้มีสิน ช่วงนี้ก็อาจจะได้เงินก้อนมาปลดหนี้ปลดสินก็ได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ ในด้านรายจ่ายนั้นภายในช่วงนี้หรือว่าในช่วงของ เดือนมีนาคมท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง บางท่านนั้นก็ต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน บางท่านก็จะจ่ายค่าเช่าร้านขายของบางท่านก็ จะต้องจ่ายค่าเช่ารถ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายประจำเดือนอยู่แล้วท่านเคยจ่ายมาบ่อยครั้ง เรามาดูภายในเดือนเมษายนกันบ้าง จะมีดวงดาวที่ทำการโคจร โยกย้ายคือดาวศุกร์ จะทำการโคจรเข้าสู่ราศีมีน จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้น ได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวพระศุกร์นั้น ได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ในช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนนั้นก็จะต้องคอยระมัดระวัง ในเรื่องของอารมณ์ จะทำอย่าง จะทำอะไรก็อย่าใจร้อนถ้าหากว่าเราใจร้อนจะทำอะไร งานของเราก็จะสะดุดลงไปได้ การพูดการจาก็เช่นเดียวกันขอให้ชาวราศีเมถุนนั้นคอยระมัดระวังในด้านคำพูดคำจา ถ้าเราไม่ใจร้อนทุกอย่างก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น การเงินก็จะมีการลื่นไหล เข้ามาตลอด พอถึงเดือนเมษาช่วงสงกรานต์ ของวันที่ สิบสาม เมษา ดาวพระอาทิตย์นั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ชาวราศีเมถุนจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการที่เรียกว่าโชคลาภ ถ้าท่าน จะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับตัวเลข ถ้าหากว่าท่านมีความขวัญ ถ้าหากว่าท่านขวัญ ในช่วงของตอนเช้ามืด ก็จะได้โชคได้ลาภที่ดีและแม่นยำ หรือมิฉะนั้น ก็เป็นตัวเลขจากที่เราไปงานศพหรืออายุคนตาย ก็ให้ลองดูได้จะมีโชคลาภอีกเช่นเดียวกัน การมีโชคลาภนั้นบางท่านก็จะได้มาจากญาติพี่น้อง และคนที่อยู่ใกล้ชิด จะเป็นผู้ที่นำโชคนำลาภมาให้เรา ก็ขอให้ท่าน รับไว้สำหรับในด้านของความรักนั้นชาวราศีเมถุน ในช่วงนี้คนที่มีคู่ บางคู่ผัวใจร้อน พูดจาโผงผาง คอยแต่จะใช้อารมณ์ในการพูดอยู่เสมอ แต่ฝ่ายเมียเป็นคนที่ใจเย็น พูดจานิ่มนวล ใจเย็นไม่วู่วาม ทำอะไรก็มีเหตุมีผล เอาใจผัวเก่ง ไม่พูดจาโผงผาง อันนี้ก็ถือว่าอยู่ด้วยกันได้ แต่บางคู่นั้นเมีย ก็มีการพูดจา รุนแรง พูดจาโผงผาง จะทำให้ควายผัวนั้น ต้องมึนงงอยู่ตลอด ควายทางผัวก็ไม่ยอม ไม่ลดลาวาศอกอีกเช่นเดียวกัน แบบนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ หรือว่าอยู่ด้วยกันไม่ยืด บางรายถึงกับต้อง เลิกลา กันก็มี มาดูในด้านของสุขภาพชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ก็ให้ท่าน หมั่นระวังการเจ็บป่วยในด้านของโรคเก่าๆ จะกำเริบเกิดขึ้นได้ การกินการอยู่นั้นต้องระมัดระวังในด้านอาหาร อาจจะอาหารเป็นพิษจะทำให้ท้องเสียได้ บางช่วงบางท่านในช่วงนี้ก็อาจจะต้อง พบหมอบ่อยครั้ง นี่ก็เป็นการทำนายดูดวงของชาวราศีเมถุน การฟังทำนายนี้นั้น ก็เป็นเพียงแนวทางในการรับฟัง ฟังกันแล้วก็โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับฟัง บางท่านนั้นเข้ามาฟังกันใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ เราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคย ต่อไปนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนั้นจงโชคดีกันทุกคน ช่วงนี้กระผมเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ